Bastrop
อันนี้เมืองอะไรนะ
Bastrop
ไม่ใช่
แบสพอป โอ้โหสวยงามมากตามไหลทาง
ที่นู่น Rockport
เออนั่นแหละล็อกโรด
ตามไหลทางนี่จะมีต้นสนเรียงเป็นระยะสวยงามมากถนนเส้นนี้ในเมือง
Bastrop
แบทรอป
ของเท็กซัส
ที่เท็กซัส ญาติโยมมาแถวนี้
ที่ได้ที่เคยได้ข่าวว่า Bastrop โดนไฟไหม้ใหญ่
เหรอ
ก็ที่เนี่ยนะไฟไหม้
อ๋อใช่ใช่ด้านนี้ไหม้เกรียมหมดเลยเนี่ย
ไฟไหม้
โอ้โหเกือบไม่ได้ถ่าย มัวแต่คุยกันในสวยงามมาก แล้วไฟป่ามันเกิดได้ยังไง นะ
ไฟฟ้ามันแลบ
เหรอ
ที่ power ถนนเก้าสิบ
แต่เขาบอกว่าถึงต้นสนจะสวยงามแต่ก็มีพิษนะ มันจะทำให้คนบางคนก็แพ้ได้
จะแพ้อากาศ
มันมีน้ำมันไงต้นสน
อะไรจี้ได้ใช่ไหม
ต้นต้นสนมีน้ำมันเวลาโดนไฟนี่ไหม้เอาไม่อยู่เลย
เหรอ
เป็นน้ำมัน
แต่อาตมาชอบมากนะมันสวยดีนะ ไม่เคยแพ้ต้นสนหรอกนะ รู้สึกจะไม่ค่อยแพ้
ต้นสนมันสวยอยู่ที่เขาค้อก็เยอะนี่กัน